กลับอังกฤษยังไงไม่รู้คือกลับบ้านที่ไทยให้รอดก่อนนึกว่าขนอะไรไปขอเปล่าพิงเกิลนะ
เรียนผู้อุปการะคุณทุกท่านทราบ คลิปนี้อาจมีเสียงรบกวนต่างๆซึ่งเกิดจากปัญหาจากการถ่ายทำ ทางทีมงานขออภัยในความไม่สบายหูมา ณ ทีนี้ แต่ที่กล้องไม่โฟกัสไม่เกี่ยวกับทีมงานนะ ขอบคุณค่ะ ตุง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 
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่ที่ไทยแลนด์ หลังจากที่เราทำคลิปตามพีทไปช้อปปิ้งซูเปอร์ที่ลอนดอนมาก็เยอะเนาะ วันนี้พาทุกคนไปช้อปปิ้งซื้อของที่ไทยกันบ้างเพื่อที่จะเอากลับไปที่อังกฤษกันจ้า ป้าดาดูน้ำชา กินทุเรียนเป็นปะเฮ้ยนี่ไงเขามีน้ำพริกมินิ
น้ำพริกจิ๋ว
คริสปี้โรตี
เจ๋งอะแล้วไปกินกับอะไรวะ
รับประทานได้ทันทีหรือเพิ่มความอร่อยด้วยการโรยนมและน้ำตาล
เออ
อุ้ยรสด่วน
ไหนขอดูหน่อย <laughs> ไม่โฟกัส
ฝอยทองแต่หน้าตาดูไม่ใช่ฝอยทองอะ
แคบหมูแบบฝอยๆหรือเปล่า
แคบหมูเอาขาหมูในอูสไปด้วยดีกว่าชอบมากยี่ห้อเนี้ยอะไรคือคา
คากิคือขาที่ติดกับเท้าด้วยอ่ะ
ในอูสมันฉีกแล้วมันก็ต้มได้ทันทีเลยอะเหมือนอันที่เคยต้มกินกับชีโบ
ช้อปปิ้งของกลับอังกฤษกันจ้า
เปิดคลิปให้กลัวไม่มีตอนเปิด่
ใช
อุ้ยหัวกุ้งเอ้ยคางกุ้งอุ้ยเดี๋ยวนี้ท็อปก็ขายอะไรอย่างนี้ไม่อยากเอากลับไปเยอะเลยอะแต่ก็หยิบไม่หยุดเลยนะ ฉันว่าอันเนี้ยต้องอร่อยแต่ไม่เคยกินนะ
ทำไรอ่ะ
ซื้อชีสค่ะ
เอาไปทำอะไรเหรอ
กินเองไม่ได้เอากลับอังกฤษ
<laughs> ยังไม่ได้ของกลับอังกฤษนะ เอาขอกิน weekend นี้ก่อน ต้องเซ็นเซอร์ปะเนี่ย
ใครที่คิดไม่ออกว่าเวลามาไทยแล้วกลับคุยแข่งกับวิทยุหนึ่งนะคะใครมาไทยแล้วคิดไม่ออกว่าจะต้องซื้ออะไรกลับไปให้เพื่อนต่างชาติ โป๊ยเซียนให้ใครไปทุกคนก็คือดูว้าวไปหมดเพราะฉะนั้นแนะนำ
เปิดโลกเนาะ
แอลกอฮอล์ขวดเล็กๆอะก็ไม่มีนะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนมันแรงไปอะซื้อไม่ค่อยได้อะที่อังกฤษอะ
เข้าประเทศได้เหรอ
เราเอาเข้าประเทศไปเหมือนกันตอนที่เราไปเรียนตอนแรกอะมันอยู่ได้นานเนาะวะ2026
ก็5 ปีนะ ก็นานอยู่นะ
อ่ะ
เออ enjoy เพลง
อันนี้คืออะไรมันคือแบบประกอบเองเหรอ
ใช่ผสมเองเหมือนแบบเป็นครีมสดอย่างเงี้ยละมั้ง
โอ้
นวัตกรรมเนาะ
ใช่แต่เวลาเราไปประเทศไหนเราก็ไปเดินซูเปอร์ประเทศนั้นถั่งเช่าเต็มไปหมด
ช่างช่าง
พริงเกิลไข่เค็มเอาไปอย่างละรสเนี่ยหรอสตีเว่นไงชอบพริงเกิลนักเหรอมึงเอาไปทุกรสเลย
เอาที่หาไม่ได้
ไม่ได้สักอันไม่เคยเห็นเลยเว้ยที่อังกฤษรสส้มอ๋อรส
จริงเหรอ
potato รสหมึกย่างเงี้ย seaweed เดี๋ยวเราเอาไปทุกรส
หิ้วยังไง
ก็ใส่กระเป๋าเดินทางไป
ก็ดีนะ
ตอนนี้ต่างกันยังไงอ่ะ roasted seaweed กับ hot spicy seaweed ไข่เค็มมายองเนส อุ้ยอัพอ่ะเป็นคนชอบกินมายองเนสกินกับทุกอย่างเลยอ่ะ
มายองเนสเป็นซอสที่เข้ากับอะไรก็ได้
เอ็นดูน้อง
เราควรจะเลสแต็กด้วยไหมรสประหลาดอย่างเงี้ยแบบรส lobster นี่รสพริกปีศาจ
สตีเฟนเอาท่อตีแล้วนะรู้ยัง <laughs> แบบ
เลย
บอกตรงนี้ก่อนนะคะว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ
อ่ะไม่พอมันเป็นแท่งมันขนกลับง่ายเป็นห่อแล้วมันกินที่กุ้งมังกรรส spicy
เอออันนั้นอร่อย
หรอ
ใช่
ไอ้ดิ
ผ่านเครื่องสแกนโดนเรียกตรวจอ่ะ
เขานึกว่าขนอะไรไปขอเปล่าพริกเกินนะ
เขานึกว่าซื้อไปขาย
เขาดูว่าพริกเรากลับไงวะ เดี๋ยวค่อยคิด
เผลอๆเนี่ยตั้งอยู่บ้านเนี่ยแหละเคยใช้ป้าผ้าอนามัยแบบเย็น
ไม่เคยอ่ะ
มันเปิดนวัตกรรมมากเว้ยหอมสะอาดเออเนี่ยมีแบบแตงกวาด้วยใช่
อันเนี้ย นี่จิมหรือข้าวมันไก่
ทำไมต้องเป็นข้าวมันไก่อาจจะเป็นข้าวผัดก็ได้
ก็ฉันกินแตงกวาแค่ไหนข้าวมันไก่
มันหอมเว้ยลองดม
รุ่น charcoal เป็นสูตรหมูกระทะแล้วก็มีรุ่นแตงกวาสูตรข้าวมันไก่
ป้ายยาแม่หนักมากปกติที่อังกฤษเขาใส่ผ้าอนามัยแบบไหนกันอะแทมพอนเหรอ
มันก็มี tampon ด้วยเขาจะมีเหมือนเป็น Whisper แต่ว่าเป็นอีกชื่อยี่ห้อหนึ่งนึกออกว่าเหมือนเลที่แบบแต่ละประเทศก็มีชื่อไม่เหมือนกันอะไรนี่คือเลที่อังกฤษมันจะใช้ชื่อว่า always
Always หน้าเสน็บลอยมาเลยตอนเนี้ย
Always.
ไม่ลองสูตรหมูกระทะเหรอคะ
อย่าเลย ก็อันนี้ละกันเพื่อนโฆษณาว่ามัน
มันหอม
ไม่หรอก
จะหิ้วคีเลยอีกกับนุ่นเลยเหรอ
คือจริงๆอะชอบคิริแต่ว่ามันแบบมันวางในบ้านไม่สวยอะ
ลอกสติกเกอร์ได้ไหม
ยังไงนะอันนี้เหรอ
ใช่เออโคตรอร่อยอ่ะลูกอมเคี้ยวหนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระสุดๆแต่ว่าอร่อยมาก
แต่รสกล้วยนะ
รสกล้วยนี่แหละ
รสเผือกไหม
รสเผือกก็โอเคมันจะมันๆอ่ะ
ไม่มีรสโยเกิร์ตด้วยเอาไว้ทุกรสเลย
เลยเหรอ
แต่รสเผือกดูไม่ค่อยได้
ชอบน่ะ
ชอบเผือก ไม่ถึงชอบเผือกไง เอาไปทุกรสเลยก็ได้
เออ
ประหลาดอ่ะ
เออมันประหลาด
อุ้ยพุตตี้พุตตี้
ทดลองของฝากจากไทยอีกหรือเปล่ารูปอะไรอะรูปรถหรือรูปผีเสื้อ
ผีเสื้อน่ะแต่เขาเปลี่ยนแพ็กเกจทุตตี้ฟุตตี้ฮะให้ฝรั่งกินทำไมเราก็ซื้อไปกินเองนี่แหละ มูโจ้มันคือของประเทศอะไรทำไมอยู่ๆมันก็ฮิตวะ
ไม่รู้ว่าแต่มันอร่อยมากเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
เขามีทีมเนี่ยแผ่นหยักกับทีมแผ่นเรียบ
แผ่นยากนะ
ใช่ไหมเรากินแผ่นหยักเหมือนกันเลย
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ super hot chili มัน hot ไปเรื่อยๆอุ๊ยรสไข่เค็มเหรอ
กระเป๋าแตกแล้วจ้า ใช่ อร่อยดีนะเค็มๆมันๆ
ทุกอย่างล้วนไข่เค็มอยากกินอันนั้นน่ะมันไม่มีแล้วหรอทำไมมันยี่ห้อนี้หรอเขาเปลี่ยน คนเราต้องมีป๊อกกี้รส watermelon ด้วยเหรอ cooling อีก cooling ทุกอย่างตั้งแต่ผ้าอนามัยยันป๊อกกี้อ่ะ
ก็ประเทศไทยมันร้อนก็ต้องเข้าใจหน่อยปะ
มีใครเคยกินยังอันเนี้ย
ไม่เคย
ไม่ลองกันเหรอนี่ช็อกโกบีเหรอ
ช็อกกะบี
ตื่นเต้นเฉยๆนะไม่กินหรอก
ปูไทยอีกหนึ่งเนี่ยใครว่าฉันซื้อของไร้สาระให้นางนะดูนางช้อปปิ้งเองทำไมฉันจะไม่รู้ฉันก็ซื้อของที่นางกินเท่านั้นแหละ
ไร้สาระในไร้สาระ
เท้าตะเอวแล้วนะ ปลาหมึกไหม
พอก่อนปลาหมึกคือล่าสุดอะกลับอังกฤษไปต้องตรวจโควิดนะเจ็บคอ
พาสตีเฟนกลับไปตรวจด้วย
panic กันเองอยู่
กากหมูไหมกากหมู
ผมว่าเอาอะดูอ้วนๆกล้าที่จะ
โอ้โห ไม่อ้วนเลย
เฮ้ยอะไรอะคาโบนาร่าเผ็ดเกาหลีที่เป็นทาโร่อะ
นี่แหละค่ะคุณคะไม่ได้กลับมาปี2ปีอะเนาะตามเทรนด์ไม่ได้ทันเอ็นชัวร์ไหมหรือแอนมัมดี
เลยเหรอคะ spoil เหรอคะ
สตรอเบอรี่อบกรอบ
เต้าหู้เส้นอบกรอบ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
นั่นดิ
ไหน
เต้าหู้ฟรีกอย่างเราจะพลาดได้อย่างไร
พยายามหมดเลยไม่โฟกัสเลย โอ้โหมันเดินตามสงสารมันอะ
นั่งนั่ง
เดี๋ยวเราถ่ายไปแบบ dolly
ซื้อซีเรียลไปฝากสตีเว่นดีกว่าที่อังกฤษอ่ะมันไม่ค่อยมีซีเรียลที่หวานเลยทุกคนต้องเคยกินปะแล้วมันหวานแล้วมันอร่อยเพราะนมกลายเป็นนมหวานกินเสร็จที่อังกฤษอ่ะไม่มีนะเพราะถ้าอยากกินหวานอ่ะก็คือซีเรียลนมแล้วต้องตักน้ำตาลใส่
อืม
เออ ปกติมันไม่หวานที่อังกฤษไม่มีนมรสหวานเพราะฉะนั้น อันใหญ่ละกันจะได้กินด้วยค่ะก็เป็นอันนี้เลยละกัน
สำเร็จรูปจ้า
เฮ้ย อะไรดีอ่ะ หลังๆก็ทำเองได้หมดแล้วอะนะคะ
โอ้ยพูดยากจริงๆเว้ย
อันนี้ดีมากซะหน่อยซะหน่อย
สักหน่อยที่แปลว่า3ซองแล้วแม่
สิ่งที่ชอบและต้องเอากลับก็คือโจ๊กเนี่ยแหละจ้าอุ้ยรสหมูสาหร่ายก็อร่อยนะที่ครั้งที่เราเธอถือไป
เออซื้อน้ำปลากลับมากินเว้ย
เขาเขียนว่ามันมีน้ำปลาน้ำตาล
มันเป็นน้ำปลาพริกมาแล้วหรือเปล่าเราแค่มาซอยพริกกระเทียมใส่เนี่ย
เอาไปละกันเอาไปลองน่ะสตีเว่นงง
ตาหน้าเพียตา ลองได้ลองได้
ชอบกินมาม่ารสอะไรกัน
นิชชินหมูมะนาว
นี่เหรอ
ใช่
ไม่เคยกินเลยอ่ะ
เออตุ้มๆเผ็ดแซ่บๆต้องทำแบบน้ำคุกคิกคุกคิกหน่อยนะ
งง กลับอังกฤษยังไงไม่รู้คือกลับบ้านที่ไทยให้รอดก่อนเนี่ย
ไม่ได้เอาถุงมาด้วย
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ งงปะ That's it for today นะคะทุกคน บิลยาวเป็นหางว่าวมากว่าสิริรวมราคาทั้งหมด 5,494 บาทถ้วนนะคะ ก็ได้ของกลับลอนดอนไป ก็แอบเยอะไหม ก็แพงอยู่เด้อ
แพง
ก็คือแพงอยู่เด้อแต่ว่านานๆทีนะคะ มีหลายอย่างก็เป็นสิ่งที่ชอบอยู่แล้ว บางอย่างก็เป็นอะไรที่รู้สึกคิดถึงแล้วก็อยากลองก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคอนเทนต์ที่ให้สตีเวนลองชิต้องมีซะหน่อยแล้วไหม
เออเยอะขนาดนี้ต้องมีเหรอปะ
Pringles 20 stack ขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวน่าจะมีคอนเทนต์ที่สตีเฟนชิมสิ่งเหล่านี้ตามมาเนาะยังไงกด subscribe กดติดตามกันเอาไว้ได้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปกันแล้ว bye ปิดด้วยบิล